สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนบิ๊กป๊อกสั่งชะลอทวงเบี้ยคืนรอคกกพมออกระเบียบช่วย ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับข่าวนี้เริ่มจะเป็นข่าวดีสำหรับท่านผู้สูงอายุแล้วก็ท่านผู้พิการที่รับเบี้ยซ้ำซ้อนนะครับตอนนี้ทางท่านบิ๊กป๊อกนะครับรัฐมนตรีมหาดไทยได้มีการสั่งให้ชะลอการทวงเบี้ยคืนก่อนนะครับเพื่อให้ทางคกกพมออกระเบียบออกมาช่วยนะครับถ้าดำเนินการอะไรออกไปแล้วเดี๋ยวท่านผู้สูงอายุกับท่านผู้พิการจะเดือดร้อนนะครับตอนนี้ทุกอย่างก็เลยให้หยุดเอาไว้ก่อนนะครับเฉพาะเคสที่หยุดได้นะครับบางเคสหยุดไม่ได้ก็ต้องดำเนินการต่อไปนะครับตามระเบียบข่าวจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์นะครับบิ๊กป๊อกให้ชะลอเรียกคืนเบี้ยคนชรารอคกกพมพิจารณาออกระเบียบที่เหมาะสมข่าวของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่นะครับอนุพงษ์เผยชะลอการเรียกคืนเบี้ยคนชรารอพิจารณาออกระเบียบที่เหมาะสมชี้ทุกกรณีขึ้นอยู่กับคกกพมวันนี้หนึ่งกุมภาพันธ์เมื่อเวลา สิบสองจุดสองศูนย์ น.ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ถึงการแก้ปัญหาการเรียกคืนเบี้ยผู้สูงอายุเนื่องจากทับซ้อนกับสิทธิ์อื่นว่าส่วนงานที่เกี่ยวข้องประชุมเพื่อพิจารณาหาแนวทางดำเนินการสมมุติว่าถ้าผลออกมาเป็นอย่างที่ทุกคนคาดการเมื่อได้ข้อยุติกระทรวงมหาดไทยถึงจะไปแก้ระเบียบได้เนื่องจากการออกระเบียบเป็นไปตามคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติที่กำหนดขึ้นโดยกระทรวงมหาดไทยได้มอบนโยบายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปททั้ง เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ แห่งทั่วประเทศให้พิจารณาดำเนินการไม่ให้เกิดผลกระทบกับประชาชนจนกว่าเรื่องจะได้ข้อยุติอาจเป็นการเจรจาหรือชะลอดำเนินการไปก่อนกับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนผมก็งงนะครับทำไมเลขสวยขนาดนี้นะครับเลขล็อกแน่นอนเลยนะครับเนี่ยส่วนที่ดำเนินการไปแล้ว สี่พันห้าสิบสอง คนยังอยู่ในระหว่างดำเนินการและกว่าอีก หนึ่งพัน คนยังไม่ได้ดำเนินการขอให้ชะลอไปก่อนเพื่อบรรเทาปัญหาให้บางกลุ่มบางคนที่มีผลกระทบมากปรากฏเป็นข่าวเช่นคนแก่อายุมากผู้ป่วยติดเตียงและในกรณีที่บุตรทำงานเพื่อชาติก็น่าจะมีการพิจารณาออกระเบียบที่เหมาะสมส่วนบางคนสมมุติว่ารับบำนาญของตัวเองจำนวนมากอยู่แล้วและไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุซ้ำก็อาจจะมีระเบียบที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับคณะกรรมการของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พิจารณาถ้าจะให้แก้ไขระเบียบอย่างไรเราก็จะเร่งพิจารณาผู้สื่อข่าวถามว่าในระหว่างการหารือทางมหาดไทยได้สั่งให้อปท.
ชะลอเรื่องการเรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก่อนหรือไม่พลเอกอนุพงษ์กล่าวว่าอปท.ไปสั่งไม่ได้แต่เราได้ให้นโยบายในภาพกว้างเช่นถ้ายังอยู่ในระหว่างการเจรจาอย่าเพิ่งไปเรียกคืนให้อยู่เฉยๆและให้รออย่าเพิ่งดำเนินคดีส่วนที่ดำเนินคดีไปแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะไปหยุดอย่างไรเพื่อลดผลกระทบทั้งหมดเมื่อถามว่าคนชราที่คืนเงินให้แก่รัฐแล้วจะได้รับเงินกลับคืนหรือไม่พลเอกอนุพงษ์กล่าวว่าอย่าเพิ่งไปพูดถึงตรงนั้นเพราะจะหักหรือจะคืนอยู่ที่คณะกรรมการถ้าคณะกรรมการระบุว่าที่ได้ไปแล้วไปหักมาแล้วหรือต้องคืนก็จบก็ว่าไปตามนั้นต้องรอคณะกรรมการนี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับท่านรัฐมนตรีมหาดไทยได้สั่งให้ชะลอนะครับแต่ท่านบอกว่าท่านไปสั่งอปท.ไม่ได้นะครับให้แต่นโยบายไปนะครับส่วนอปท.จะดำเนินการหรือไม่ก็แล้วแต่อปท.นะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีข่าวคืบหน้ามาอีกนะครับว่าอปท.ก็ได้ดำเนินการแล้วนะครับตามข่าวนี้นะครับ ด่วนสูงวัยล่าสุดสธ.แจ้งด่วนถึงผู้ว่าทั่วประเทศชะลอเรียกเบี้ยคืนข่าวก่อนหน้านี้นะครับท่านบิ๊กป๊อกได้แจ้งนโยบายให้สธ.นะครับหรืออปท.ชะลอการทวงเงินท่านผู้สูงอายุคืนนะครับปรากฏว่าตามข่าวนี้นะครับทางสธ.ก็ได้มีการชะลอเรียกคืนตามที่ท่านบิ๊กป๊อกได้มอบนโยบายมาให้นะครับนี่นะครับเป็นโพสต์จากชมรมพัฒนาชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งสมาชิกของเพจนี้นะครับเขาดูแลเรื่องเกี่ยวกับเบี้ยของท่านผู้สูงอายุแล้วก็ท่านผู้พิการโดยเฉพาะเลยนะครับเรียกว่ากลุ่มนี้เขาดูแลเงินของท่านโดยตรงเลยนั่นเองนะครับซึ่งเพจนี้ก็ได้ทำการโพสต์ข้อความนี้นะครับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชะลอการดำเนินคดีไว้ก่อนดังนั้นพวกเราวางมือได้ครับบันทึกแจ้งผู้บังคับบัญชาอ้างหนังสือฉบับนี้ครับ รอการหาทางออกร่วมกันครับพวกเราไปทำงานอื่นต่อครับยุติเรื่องเบี้ยยังชีพได้เลยครับชมรมพัฒนาชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยซึ่งเหล่าเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้านนี้อยู่นะครับตอนนี้ปวดหัวเป็นอย่างยิ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าอาจจะมีหลายๆท่านต้องถูกดำเนินคดีอาญาคดีแพ่งหรืออาจจะโดนทางวินัยนะครับถึงขนาดเจ้าหน้าที่บางท่านนะครับไม่ได้เรียกเบี้ยยังชีพแล้วนะครับตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นเบี้ยพีชีพไปแล้วนะครับนี่นะครับหนังสือราชการดังกล่าวนะครับที่ทางสธ.ส่งมาให้กับอปท.นะครับด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดตามที่ปรากฏข่าวในสื่อต่างๆว่ามีผู้สูงอายุถูกเรียกเงินเบี้ยยังชีพคืนเนื่องจากเป็นผู้รับบำนาญหรือบำนาญพิเศษนั้น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นขอเรียนให้ทราบว่าขณะนี้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการหาแนวทางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องดังกล่าวดังนั้นเพื่อให้ประชาชนคลายความกังวลใจในเรื่องที่เกิดขึ้น จึงขอให้จังหวัดแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ชี้แจงทำความเข้าใจประชาชนให้ทราบว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการหาแนวทางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องดังกล่าว สอง กรณียังมีระยะเวลาการดำเนินการที่ไม่ส่งผลกระทบทางกฎหมายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช้วิธีการเจรจาสร้างความเข้าใจโดยชะลอการดำเนินคดีไว้ก่อน นายประยูร รัตนเสนีอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนี่นะครับท่านอธิบดีสธส่งจดหมายด่วนที่สุดมาให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนะครับให้ทางอปทชะลอการดำเนินคดีทุกคดีนะครับยกเว้นนะครับถ้าไม่ส่งผลกระทบทางกฎหมายหมายความว่าบางคดีอาจจะมีปัญหาเรื่องอายุความเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็เลยจะต้องดำเนินการไปตามกฎหมายนะครับหยุดไม่ได้นะครับถ้าหยุดแล้วก็อาจจะหมดสิทธิ์ที่จะเรียกเงินคืนตามกฎหมายต่อไปนะครับถ้ามีปัญหาดังกล่าวพวกนี้นะครับเขาก็จะหยุดไม่ได้แต่ถ้าเรื่องใดที่ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนเขาก็จะหยุดให้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าจะหาทางออกร่วมกันอย่างไรนะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับวันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ